สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธี เก็บรักษาปลาหมึกนะคะสำหรับใครที่เสียบไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆเราก็เคยทำให้ดูไปแล้วครั้งนึงแหละตัวนี้ แต่ช่วงนี้ ตู้ฟิตเรา พังเนาะ คอมเราพังเราต้องแช่อย่างนี้อีกแล้วอีกรอบแล้วเพื่อนๆนี่ เราจะมาดูวิธีการที่เราเก็บแช่ปลาหมึกเราไม่ให้เขาเป็นสีม่วง นี่ ถ้าใครทำเสร็จใหม่ๆคิดว่า ตัวเองเสียบไม่เสร็จนี้เรารีบใส่อย่างนี้เลยยิ่งจะสวยเพื่อนๆนี้เราไปแช่น้ำแข็งในกระมังตั้งนานนั่นแหละ ข้ามวันไปแล้วแหละเพื่อนๆทำตั้งแต่เช้านู่นแต่เขาก็ยังขาวอยู่นะ แต่ก่อนที่เราจะแช่ในกระมังแล้วก็ใส่ตู้แช่ของเราเลยก็สะดวกสบายเนาะ เดี๋ยวนี้ เราก็ ตู้พังเนาะเราจะทำอย่างนี้เพื่อนๆแล้วก็จะใส่ได้หลายถุงเนาะถ้าเรา เสียบไม่เสร็จหลายๆอย่างนี้เราก็ใส่แบ่งเป็นถุงเป็นถุงแบบนี้เลยเนาะเพื่อนๆ ถุงนี้เราก็จะใส่น้ำกับน้ำแข็งนะคะ น้ำกับน้ำแข็งในถุงด้วยให้มีน้ำด้วยเพราะว่าปลาหมึกเราก็ได้ แบบว่าไม่แฟบไม่หดไม่ คืนตัวนะเพื่อนๆเขาก็จะเด้งอยู่นะคะตัวนี้ เราก็จะมัดปาก แบบที่เราแกะง่ายนะเพื่อนๆนี่เขาลอยเขาก็จะลอยน้ำแล้วก็มีถุงแต่ถ้าเราแบบว่า เทรวมในถังเลยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เอาใช้มือคนบ่อยๆเขาก็จะเป็นสีม่วงข้างล่างนะเพราะว่าเขาทับกันไม่เหมือนที่เราเสียบไม้เสร็จนะเพื่อนๆตัวนี้ ถ้าเราเสียบไม่เสร็จถ้าเป็นชิ้นอย่างนี้ถ้าเราเอาไว้ถังเราต้องหมั่น เปลี่ยนน้ำแล้วก็คนให้เขาแบบไม่ให้นิ่งอยู่ แบบอย่างเดียวเพื่อนๆไม่ให้เขาแน่นแออัดเราต้องมือกวนๆให้เขา แยกออกจากกันสลับกันไปเรื่อยๆนะ แต่ตัวนี้ง่ายเราก็ทำมาหลายครั้งแล้วแหละเพื่อนๆตัวนี้ มันก็ยังถือว่ายังขาวอยู่เนาะเพราะว่าเราก็แช่กระมังข้างนอกก็ตั้งนานแล้วแหละ เขาก็จะพื้นเขาจะไม่ถึงเพื่อนเขาก็มีแรงโน้มถ่วงกับถุงของเราเนาะถุงใส่น้ำ เราจะทำเป็นถุงเป็นถุงไปถ้ามีหลายอย่างอย่างเช่นมีคอต่างหากมีหนวดต่างหากนี่เราก็ แยกไปหลายถุงเนาะ ก็จะอยู่ในถังเดียวกันได้อย่างเงี้ย ในประหยัดพื้นที่ของเราด้วยแหละเพื่อนๆนี่เห็นไหมตัวนี้ก็ยังถือว่ายังขาวอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็ถุงนี้เราก็จะใส่เหมือนกันเพื่อนๆพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันใหม่เนาะ ตอนเช้าๆอาจจะช่วงบ่ายๆนู่นแหละ ถึงจะได้ทำอีกทีเนาะ เราก็แค่เติมน้ำแข็งตรงนี้เพิ่มอีกก็ได้ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำก็ได้เพราะว่าถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่น้ำในถุงนี้เพื่อนๆถ้าเราเก็บไว้หลายวันเนาะเราจะเปลี่ยนแค่น้ำในถุงของเราเนาะ น้ำแข็งตรงนี้เราไม่เปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ออกมาข้างนอกเนาะน้ำแข็งเราก็จะใส่อยู่ตลอดเนาะแค่เราเติมเพิ่มน้ำแข็งก็พอแล้วแหละ แต่ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำเพื่อนๆในถุงนี้ เราจะต้องเปลี่ยนน้ำแล้วก็เติมน้ำแข็งใหม่เนาะตัวนี้ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ เสียบไม่เสร็จเนาะบางคนอาจจะเป็นสีม่วงไปเลยอะแต่ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เพื่อนก็ลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเรา รอดูรอบตอนเช้านะคะ เก็บได้หลายวันนะคะเพื่อนตัวนี้ถือว่าเก็บได้หลายวันทีเดียวแหละ นี้เราก็จะเติมน้ำกับน้ำแข็งแล้วก็ใช้มือคนๆให้เขา ทั่วในถุงนี้นะคะเพื่อนๆน้ำน้ำแข็งไม่ใช่ว่าเติมน้ำน้ำแข็งแล้วเราไม่ไปคนไม่กวนๆเขานะคะเราต้องคนให้เขาแตกกระจายด้วยนะเพื่อนๆ ปลาหมึกเราจะได้สวยเนาะ รอดูพรุ่งนี้กันจ้า นี่ก็เป็น วันใหม่แล้วเนาะเพื่อนๆแล้วเรามาดูกันมาลุ้นกัน ส่วนตอนนี้เราแช่แบบว่าเราใส่กระมังทั้งวันเพื่อนๆตอนดึกๆหน่อยเราค่อยมาใส่ถังถ้าเพื่อนคนไหนใส่ก่อนๆก็จอจะสวยกว่านี้เนาะแต่เราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะลอยน้ำอยู่นะเพื่อนๆทำให้ก้นถุงเราไม่เป็นสีม่วงเนาะเห็นไหม ก้นถุงเรา ปลาหมึกก็ยังขาวๆอยู่เดี๋ยวเราเทให้ดู อันนี้ก็เทเสร็จไปแล้วนะถุงหนึ่ง ถุงนี้แหละ เราก็จะทำแล้วละวันนี้ถ้าใครที่ยังไม่ทำก็เทน้ำในถุงแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่เนาะแล้วก็เติมน้ำแข็งในถัง เพื่อนๆนี่ยังสวยๆอยู่เลยเนาะ ขนาดเราแบบแช่ ไว้ทั้งวันอะแช่กระมัง แต่ถ้าเราอยากให้เขาสวยตลอดถ้าเราไม่ได้เสียบเรารีบแช่เลยเนาะอันนี้เราเสียบไม่เสร็จเราไปตลาดแค่เติมน้ำแข็งในกระมังแล้วก็ไปแล้วก็ ดึกๆค่อยมา แช่แบบใส่ถุงแบบใส่ถังแบบนั้นเนาะ เราไม่มีเวลาที่จะเก็บแบบรวดเร็วอะต้องไปตลาดให้ทันก็เลย เสียเวลาอยู่กับตรงนั้นนานไปหน่อยก็อาจจะมีสีม่วงมั่งแต่ก็ ไม่ถือว่าขี้เหร่นะเพื่อนๆไม่ถือว่า ไม่สวยเนาะก็ยังสวยๆอยู่ นี่ ก็มาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ประหยัดเนื้อที่ด้วยเรา ใส่ถุงหลายๆอย่างก็ได้ไม่ปนกันเนาะถ้าเราใส่น้ำแข็งแล้วก็เทไปเลยเงี้ยเรามี3อย่างเราต้อง3ถังเพื่อนนี้3อย่างนี้ใส่ในถังเดียวได้เลยเนาะ นี่อย่างนี้เลยเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ